ครับ
เขาเป้าเค้กไว้ไหนเพิ่งมาเพื่อนจิม
ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณน้องอภัยนะครับที่ให้มา
ครับ
เพราะว่าจริง ๆ ไม่คิดหรอกแต่คิดคิดอยู่เหมือนกันในใจว่า จะต้องมีอภัยเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าดูแล้วถ้าไม่บอกโกรธเขาบอก
ไม่ออก
หนูตื่นมาตีอะไรเนาะตีสี่หรือตีห้าไม่เห็นไลน์
แล้วก็ ก็เลยจริง ๆ ว่าจะไม่มีอะไร จริงๆก็อยากทำบุญเสร็จก็ไปถวายสังฆทานก็โอเค วันนี้ก็เงียบๆเดี๋ยวก็หาข้าวกินเย็นแล้วก็ไปนั่งไลฟ์เหมือนเดิม
อืม
ทำชีวิตปกติ เพราะว่า อืมมันมันไม่อยากเออกระเลิกอะไรอะนะครับ เพราะว่าอยากทำแค่นี้นะครับ แต่จริง ๆ ก็ต้องขอบคุณนอกจากน้องไผ่แล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้อง YouTube
ใช่ครับ
ทุกคนนะครับ ขอบคุณลุงพลด้วยนะครับ
ครับ
ที่เรามาอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับขอให้มีความสุขความสุขกันขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ อ่ะพี่ครับเบาหวานขึ้นนะพี่
Birthday to you.
โอ้โห
เดี๋ยว Happy birthday to you.
ครับ พี่ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้ครับ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอาดีครับ
รับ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 ยังรับยัง
Happy birthday
to you.
โอ้ย
ยังไม่ถึง
แสดงว่ายังไม่ครบแปดนาทีนะฮะก็เลย
เพราะที่แสดงความยินดีเพราะว่า
เอาพี่นะวะตัดให้จะกลับแล้ว
Happy Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you.
หนูบอกเขาบอกว่า
Happy birthday
หนูไม่รู้ว่ามันต้องใหญ่แค่ไหนใช่ไหมหนูก็ถามว่าอะไรดีที่สุดแล้ว
อ้าวเป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย
เป่าแล้วเดี๋ยวน้ำลายตก
หนูบอกพวกเรามีเยอะยี่สิบสามสิบคนเขาเลยบอกให้เอาห้าปอนด์
ไม่มีมีดอ่ะ
มีดเขาให้มาเขาบอกเขาแถมอะไรมาเนาะ
มีก็
มีแต่ช้อน
มีมีดไปนี่
มีนะมีนะดูดีๆด้วย
หน้าหน้าเค้กเขียนว่าอะไรครับพี่
เอาคนละคำเลยอ่ะ
ตักเลย
สุขสันต์วันเกิดอ่ะเข้ามาถ่ายได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เค้กสวย
ไม่ได้วางมีดไปเอามีดมั้งเด้
โอ้ยอยาก
ไม่ได้กินนะมา
อยากมี
ถือให้
moment อย่างนี้จังเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ถือให้
อยากมี moment อย่างนี้จังเลย
ๆผมก็อยากมี moment แบบลุงอ่ะไหลปื๊ดไหลปื๊ดไหลปื๊ด
เขาก็ต้องรอมีดอยู่ดีเนาะ
ครับ
ไม่ได้หน่อยเด้อ
โอ้มาแล้วคุณถึงมาไม่ทันครับ
แฮปใหม่แฮปใหม่ Happy birthday
อีกแล้วอีกแฮปแล้ว
เดี๋ยวนั่งก่อนนะครับเดี๋ยวดูได้นะครับดูเค้กครับหน้าตาสวยๆจาก
เอฟซีจ๋า
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
อ่ะพี่หนิงเวอร์ชัน
ได้ได้
Happy birthday
To you.
พี่อนุวัฒน์โอเคโอเคนะครับก็ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านพี่น้องนะครับ ที่ผมไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าจะมีเค้กเพราะไม่ได้ตั้งใจเลย
จริงๆหนูต้องขอบคุณพี่น้องยูทูบเบอร์นะเพราะว่าหนูก็รอเอ๊ะเขาไปไหนกันหมดเนาะจะมีใครมาแบบ
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้รวยๆเฮงเฮงปังปัง
สาธุสาธุ
สุขภาพ
ครับครับอยากได้คือสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
อยู่นานๆนี่เอาละ
ค่ะ
เงินทองเดี๋ยว
ขอให้ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ่าอย่าลืมนะครับ
เอาเอาแค่
มีเงินก็อย่าลืมสั่งผลิตภัณฑ์มนโอมนะครับ
อยู่เป็นพี่ใหญ่ตลอดไปเด้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวทาน
เจอกันใหม่คลิปหน้า
อ่าให้กับพี่ชายของเรานะคะ
Happy birthday
Day to you
สว่าง
เอาไหมเอาไหมเปิดไฟแล้ว Happy birthday to you
เอาเอานั่นกล่องเลยไหมเอาทำไอ้ที่มันเขา
คิดว่าจะร้องไห้แล้ว
เนาะเอาออกไหม
คิดว่าจะร้องไห้นะน้ำตาจีไหลเลย
ต้องแฮปด้วยวันนี้ใครกินเค้ก
เอาอีกสักรอบไหม Happy Birthday
Happy Birthday นี่ไม่ได้กินแค่จะเกลือได้หรอ
โอ้โหออกมาเนี่ยสุดยอด
โอ้
กี่ปอนด์เนี่ย
ห้าปอนด์
ห้าปอนด์
อันนี้เอาออกใช่ไหมน้องมนต์
จาก จากร้านกันเองมานอน
อันนี้ออกก่อนเนาะ
นี่นะออกเลยค่ะ
โอ้ยทำไมสวยขนาดนี้เค้ก
สวยขนาดนี้
เนยเนยสด
ขอ โอ้โห
เค้กเนยสดใช่ไหม
เค้กมะพร้าว
หนูเอาอันนั้นอันนั้นมา
อันนั้นเอาไว้พี่ลอง
นี่ของใครเขาไม่ทิ้งปะไม่ทิ้งไปฮดพักปะ
รู้ไหมว่าจะเอาทำไมเค้กมะพร้าวมันน่าจะอร่อย
กี่ชิ้นเนาะ
นะ
นับก่อนนี่มีสาม
โอ้มันเป็นพลาสติกเหรอนี่เราก็ไม่เคยเนาะ
เออเหมือนเหมือนพี่เลยหนูก็หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ลุงกับป้า
เออให้ลุงกับป้า
แล้วตอนไหน
ลุงจิมมาที่หลังว้าย
หนูกินเผื่อแล้วหนูกินมาหนูกินเผื่อแล้ว ตอนนี้เดือนตอนนี้เดือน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 ช่างเถอะ
อืม
เดือน
พอฟื้นแม่คำใสสักยี่สิบสามสิบ
เดือนธันวา
ชิ้น
พี่วัดเกิดเดือนธันวา
เกิดเดือนธันวา
เดี๋ยวให้ลุงให้ป้าลุง
จันหอมสิบสองพฤษภาพี่วัดใครแก่กว่ากันนี่
โอ้ผมเด็กกว่าอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก
พี่เกิดปีเดียวกันน่ะ
ก็ก็นั่นแหละผมเด็กกว่า
เรากินเค้กอย่างเดียวก็พอแล้วนะกำลังนับนี่ไง เพราะว่าเขาบอกเขาหนุ่มตลอดไง
ก็ผมหนุ่มตลอดอยู่แล้ว
เออ
แต่จะให้ผมแก่เท่าจันหอมผมไม่ได้หรอกผมไม่แก่
ก็หนุ่มจริง ๆเขาเกิดพฤษภา
ไหนลูกป้าอยู่ไหน
นี่นะคะ Happy Birthday นะคะพฤษภาพี่คุณา
อันนี้
ขอบคุณนะคะที่รับชมในช่อง
เดี๋ยวคุณนาที
YouTube หนูนาพาไปดูค่ะ มากินเค้กกันนะคะ
อ๋อเพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ให้คุณ
แบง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 กันอยู่อืมช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ แม่บุญถินไปทำงานอยู่เนาะกล้องอยู่กับหนูนาเด้อ
เอานี้ใครครับ
ใครจะรับใครจะรับพี่ลมรับก่อนโอเค
รับเลยรับเลย
ค่ะอุ้ยอุ้ยหลุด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 
อ่าอันนี้มาดา
โอ้โหเด็กหญิงดาด้าได้ก่อนใครเลยกราบขอบพระคุณมากนะคะ ได้เลย
ป้าในบ้านมา
ความดัน
เขาเขาให้ก่อนเขาให้ก่อนเขาเลือกอายุ
กินแทนก็ได้
เขาเลือกอายุ
เขาให้เด็กก่อนบอก
ป้าในบ้านแน่
นนเด็กทุกคนนะ
ไทยบ้าน
กินด้วยกันไหมกินอยู่ตรงไหนคุณเน่งอ่ะคุณเน่งอ่ะคุณเน่งไปเดี๋ยวคุณเน่งไปก่อน
เน่งไปเดินเดินไปนู่น
ไปแล้วนะไปแล้วเหรอ
ไปนู่นเขาไปในครัวไปตรงนู้น
เอ้า
หนูนาก่อนก็ได้ค่ะ
หนูนา
หนูนา
คุณเน่งไปไหนแล้วเนาะ
หนูนาก่อนนะคะ อยู่กับสามปะสามยายเนี่ย
Happy birthday
Day to you
เล่มแล้วสักเตี่ย
เราก็ตามเขาไปแอบมา
คือพอเงียบเลยเงียบเงียบ
เป็นเป็นหลอกให้ผู้อื่น
บ้าที่เพิ่นแฮบอันนี้
ลงคลิปไปแล้ว
เอาให้เอาให้เอาให้ลุงจิมหน่อยดิ
ที่เพิ่นแฮบเสียงดังๆน่ะเพิ่นย่านบ่ให้เพิ่นน่ะนะเพิ่นก็เลยแฮบดัง
Happy birthday
to you ถ้าสั้นเขาก็สิบ่ให้จักเทื่อเนาะให้ที่หลังเนาะ
ไปด้วยเนาะ
อ่านิกกี้มา
อ้าว
เมาเร็ว
ไม่หอมมา
เอาให้น้องเมฆก่อนพี่หอมที่หลัง
เน่งมาเน่งมา
เอาช้อนมาด้วย
เน่งมาลูกมา มากินเค้กมากินเค้กเร็ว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 
สุดท้ายเพื่อนนะคะที่มาวัด
ท้ายต้องแต่อันใหญ่มากอ่ะสุดท้าย
แทนที่สุดท้ายจะอันใหญ่นะหมด
สุดท้ายจะอันใหญ่มาก
ไม่พี่อนุวัฒน์มันหมดก่อน
อันนี้กลัวคนกินไม่หมด
อันนี้อันนี้ไว้อันนี้ไว้ให้คุณเน่ง
เล็กไปก่อน
เอ๊ะตรงนี้
เดี๋ยวต่อไป
น้องอดิศรน้องนุกกี้คุณนาทีเสร็จยังอ่ะน้องนุกกี้
พี่หอมหิวข้าวจะไปจอประกาศไม่ได้จอล่นมานี่อย่ากล
อาจารย์หอม
เอาช้อนมาด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
พี่พี่
คุณเน่ง
คุณเน่งคุณเน่งคุณเน่งอย่าเพิ่งไป
โอ้มีของผมด้วยเหรอ
ตัดเผื่อน้องเมย์ด้วยเลย
โอ้ยมีของผมด้วย โอ้เค้กเนี่ยเมย์ชอบกินเพราะมันเป็นมะพร้าว
น้องเมย์เห็นก่อนแล้ว
เหรอ
เห็นตั้งแต่ตอนลงแล้วน้องเมย์
โอ้โห
น้องเมย์บอกว่านะ
มีหน้าเมย์บอกว่าให้ให้
ใช่ไหม
ถ่ายไม่ทันไม่เป็นไรแต่อย่าอย่าอย่าไม่ทันเค้ก
น้องเมย์เห็นแล้วตอนที่เขามาส่ง
ขอบคุณนะครับ โอ้โห
คุณนาทีคุณนาทีคุณนาที
ไม่รู้จะ
ขอให้พี่อนุวัฒน์
อ้าวโอ้ยอ่ะ
นี่นี่คุณนาทีอยู่นี่
คืนนี้ขอให้พี่อนุวัฒน์
แม่บุญถินยังไม่ได้
สามสี่พันนะครับ
ขอบคุณนะคะที่รับชมในช่อง YouTube แม่บุญถินกกอกจ้า ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอลงคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กลางนี้ฝั่งนู้นเดี๋ยวคุณเน่งเอาอีกอันหนึ่ง
เออคุณเน่งคุณเน่งคุณเน่ง
ผมไม่มีมือถือแล้วไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่คุณเน่งเอาไปด้วยเอาไปด้วย ถือได้ถือได้
ไม่มีใครมีช่วยร้อยนะ โอ้ย
นั่งนั่งนั่งแล้ว
เอาเอากล้องเอากล้องใส่กระเป๋าเลยคุณเน่ง
ตอนนี้คือนอกจากจะขายก๋วยเตี๋ยวเรือรถแล้วนะคะ
ขายเค้กอีก
เค้กอีกนะคะ
ตกลงคนสุดท้ายจะเหลือไหม
เอาอาหารบางๆ
บาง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 เริ่มบางขึ้นเรื่อย
น้อง
อืมหรือแม่บุญถิน
แม่บุญถิ่นได้ยังเออ
ยังค่ะ
นี่แม่บุญถิ่น
แม่บุญถินยังไม่ได้ค่ะพี่ลอมอืม
อันนี้แม่บุญถิ่น
ขอบคุณค่ะเพื่อแม่บุญถิน
ต้องบางๆแล้วล่ะ
นี่บอกค่ะพี่ลอม
หนูยังไม่ได้
พี่ลอมนี่บอกแม่บุญถินจ้ะ
ยังไม่ได้เด้อ
โอเค พี่ลอมขอช้อนอีกอันนึงนะขอบคุณค่ะ
พี่ก็อย่าหัน
ขอลงคลิปแม่บุญถินก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามช่องแม่บุญถินกกอกจ้า
เหลือไม่กี่คนแล้ว